ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนชอบดวง ใครชอบดูดวงมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ คำทำนาย 12 ปีนักษัตรปี 2568 ปีนักษัตรระกา โดยอาจารย์คฑาชินบัญชร ปีนักษัตรระกา มีผู้ใหญ่ส่งเสริมบริวารสนับสนุนค่ะ ไปดูกันค่ะว่าอาจารย์คฑาจะทำนายดวงของปีนักษัตรระกาเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ปีนักษัตรระกาในปี 2568 ปัญหาต่างๆที่สะสมไว้จะได้รับการแก้ไข ผู้ใหญ่ส่งเสริม บริวารสนับสนุน เฮงยืนหนึ่งธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม ช่วง 28 เมษายน ถึง 26 พฤษภาคม ปี 68 ชะตาฟ้าเปิด ทำธุรกิจดี ธุรกิจนำเข้า ขนส่งโดดเด่น คนโสด เจอเนื้อคู่ ช่วง 23 สิงหาคม ถึง 20 ตุลาคม ปี 68 การสอบแข่งขันจะสำเร็จ เอกสารคดีความสำเร็จได้ จะได้รับชัยชนะ มีโชคจากทางไกล ธุรกิจบันเทิง เสื้อผ้า แฟชั่น มีความโดดเด่นค่ะ แต่ระวังบริวารจะทำให้กวนใจ ดาวมงคลจีนคือดาวเล้งเต็ก เจริญก้าวหน้า ดาวกิมกุย มีคลังทรัพย์ ดาวเทียนโต เทพโภคา ดาวร้ายจีนคือดาวโกซิง เดี่ยวเอกา ดาวซังมัง ทุกโศก ไหว้พระรับพลังมงคล เทพสามตา เทพอัคคี และเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ของเสริมมงคล มังกร ให้วางหันหน้าไปทางทิศตะวันตก สีมงคล สีทอง สีเงิน สีเหลือง และสีขาว ทิศมงคล ทิศตะวันตก ตัวเลขมงคล เลข 9 6 และ 5 ทำบุญเสริมพลังบวก ให้ถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรและเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุง ฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายมืดหรือฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจจะแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน อยู่กับบุญกับกรรมของแต่ละคน สุดท้ายนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ